สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเขาเรียกกันนะครับก็คือต่อตรงนะครับต่อตรงเกลียวนอกขนาด1/2นะครับตรงนี้นะครับเป็นเกลียว1/2หรือ4หุนนะครับ แล้วก็แปลงเป็นตัวเสียบขนาด4/7หรือ5/7เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับแต่ข้อต่อตรงนี้มันเป็น4/7นะครับสามารถเสียบสาย4/7สาย5/7ได้นะครับสายไมโครนะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับดูไกลๆนะครับนี่คือสายไมโคร5/7นะครับ มันก็จะเอามาเสียบกันอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะครับตรงนี้ก็เป็นสายไปหาหัวน้ำหยดไปหาหัว จ่ายน้ำแบบต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ไปหาอะไรก็ได้นะครับ ฝั่งทางนี้นะครับก็จะใช้เป็นต่อตรงนะครับเกลียวในขนาด1/2นะครับในการขันเข้าหามันนะครับดังรูปนี้นะครับดังวิดีโอที่เห็นอยู่นี้นะครับ นี่คือการใช้งานมันนะครับ ตรงนี้ปลายสายก็แล้วแต่ที่เราจะเอาไปทำอะไรนะครับตรงนี้เป็นสายไมโคร4/7นะครับ ปลายสายก็แล้วแต่ว่าเราจะไปทำอะไรนะครับตรงนี้เป็นสายไมโคร5/7นะครับ นี่นะครับ มันก็จะฟิตพอดีกันดังรูปนี้นะครับนี่เราก็จะใส่กันเข้าไปประมาณนี้ นะตรงนี้ก็จะมีที่ให้หมุนนะครับเป็นก้านหมุนออกได้นะครับ ก้านหมุนสายออกมานะฮะ สำหรับก่อนที่จะใส่นะครับผมแนะนำว่าควรพันเทปพันเกลียวนะครับเข้าไปนะครับ แล้วเราค่อยใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับมันจะทำให้น้ำไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับหัวตรงนี้นะครับนี่หน้าตามเป็นอย่างนี้นะครับ มันคือหัว4/7นะครับ4/7ไหมเดี๋ยวเราดูก้านก่อนนะครับเดี๋ยวเราวัดก้านมันให้ดูนะครับก้านด้านในมันตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณ5มิลนะครับ ก้านมันประมาณ5มิลนะฮะ หัวมันก็เป็นดังรูปนะครับการใช้งานก็อย่างที่บอกนะครับเอาไปเสียบนะครับ สาย5/7นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นการขันเข้าท่อน้ำนะครับแล้วแต่จะไปประยุกต์ใช้งานนะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผม โอเคครับ